แล้วบุตรีแห่งเฮเดส องค์หญิงแห่งยมโลก ที่ดูเหมือนจะเตรียมตัวมาอย่างดี แต่เวลานั้นกลับกลายเป็นปรปักษ์ และสงครามกำลังมาเยือนณหุบเขาโอลิมปัส เช่นนั้นจะควรเร่งมุ่งพิทักษ์ครอบครัว หรือจะมุ่งสังหารเหล่าศัตรูณใจกลางแห่งยมโลก ท่านรู้จักข้าท่านอาจารย์ ทำทั้งสองทาง